เฮ้ย hey, สาตเป้านายพาคนบัลลัเยอะแยะแบบนี้เนี่ยมยายองจนพวกฉันมีธุระให้เท้านั้นายอย่ายุง่ง<อ>พวกนายมาหาเรื่องคนถึงบ้านฉันเนี่ยยังบอกว่าฉันอย่ายุ่งอย่างนั้นเหรอฮะมยายองจนไอ้สองคนนี้เป็นเพื่อนนายอ่ะรา้าเพิ่งรู้จักกันเพิ่งรู้จักแล้วทำไมนายต้องออกรับใชายมาด้วยในเมื่อพวกเขาเป็นแขกของฉัน แล้วจะฉันทนดูเขาถูกรังแกอย่างนั้นเหรอไม่มีทางฉันทําไม่ได้หรอกนายอยากมีเรื่องใช่ไหมสาตงเป้าปกติเราต่างคนต่างอยู่นะแต่นายพาลูกน้องมาถึงที่นี่ที่อยากมีเรื่องนะ่ะเป็นพวกนายตั้งหากแล้วนายอย่าเป็นศัตรูกับเราอะหลักการของฉันคืออย่าไปหาเรื่องใครก่อนทานายพาลูกน้องกลับไปเดี๋ยวนี้ทรายพายให้ได้ในเมื่อนาอยากมีเรื่องอย่าเสียใจกัน มายองจนทำแล้ว <fits you, S 1> ไม่เคยเสียใจแต่กล้ามาเลย 一剑创出完美，无愧。<noise>